ขอบคุณทางหน้าขอบคุณทางหลัง ยังไม่จบนะคะ ขอต้อนรับคนที่เดินผ่านมาใหม่ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาขอต้อนรับอีกรอบหนึ่งกับคอนเสิร์ตเฮ้ยคอนเสิร์ตนะมินิคอนเสิร์ต You Are My Special นั่นเองค่ะ ทำเหมือนว่าเพิ่งเริ่มใหม่ๆ จะได้ตื่นเต้นกันตลอดเวลานะคะเหมือนมีสวิตช์ปรึ้งปรึ้งขึ้นมาตลอดเวลาเลยนะคะ โอเค เพลงเมื่อกี้ก็มีคน request แล้วก็ตรงกับใจเลยพอดี เพราะอยากร้องเพลงนี้ เป็นคนที่ชอบแนวอินดี้ ฮะ ใช่ หนูชอบแนวอินดี้อยู่แล้ว ฮะ กี้ทำไมอ่ะ ฮะ อ๋อชอบเหมือนกัน เหมือนกับทุกคนนี้ใช่ไหม อ๋อโอเค เข้าใจรู้กันรู้กัน โอเค ก็ชอบนะคะสำหรับแค่คุณนะคะ ฟังในนี้เนาะ ฟังข้างนอกไม่ได้ นอกค่ายจ้ะ โอเค เพลงต่อไป ซึ่งเก่าแล้วอีกแล้ว แต่ชอบมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ขอนแก่น ไปร้องอยู่ร้านอาหาร บอกเลยว่ากว่าจะได้ไปร้องนะ อันนี้ขอเมาส์กันนะ ก่อนที่จะได้ไปร้องเนี่ยพ่อเนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้ไปเพราะแบบประมาณสักประมาณม.5 อ่ะพ่อว่าเป็นผู้หญิงทำไมต้องไปร้องเพลงอะไร แต่ไม่ร้องเพลงแบบตึ๊ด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 อย่างนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่คือไปร้องแบบอะคูสติกตามร้านอะไรอย่างนี้ค่ะ อะไรนะ อะไรก็ตึ๊ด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 ทำไม คุ้นคุ้นเขาบอกเขาคุ้น <laughs> ทำเป็นหัวเราะทำเป็นหัวเราะนะคะ เออนั่นแหละ ถึงไหนแล้วอ่ะ ถึงว่าพ่อไปรับไปส่ง พอพ่อไปรับไปส่งเนี่ย พ่อไม่ยอมกลับนะเนี่ยบอกว่าพ่อเดี๋ยวค่อยมารับก็ได้ มันตั้ง3 ชั่วโมงอ่ะ พ่อยอมลงทุนนอนเปิดแอร์ ในรถค่ะทุกคนปรบมือให้หน่อย พ่อเปิดแอร์ในรถไม่พอ พ่วงแม่มานอนข้างๆด้วยค่ะ ไม่ เบาะข้างกันไง เอารถมี2เบาะไหมอ่ะ เราก็นั่งข้างกันไง ก็รอลูกไง ก็ตบยุงแปะ อะไรเงี้ย มี อุ้ยลืมไป พ่อไม่เปิดแอร์ พ่อเปิดกระจก พ่อเปลืองน้ำมัน พ่อเปิดกระจกก็นี่ค่ะ เป็น ฮะ อะไรนะ อ๋อใช่ติดแก๊สด้วย เพราะว่าตอนนี้น้ำมันแพง ทุกคนชอบตลกว่าทำไมเป็นนักร้อง ทำไมไปติดแก๊สอะลูกอย่าไปพูดกับใครนะติดแก๊ส ทำไมก็เนี่ยติดแก๊ส LPG ไม่ใช่ NGV ที่ไปต่อแถวยาว บอกเลยมีระดับขึ้นมานิดนึงเนี่ยติดแก๊สอะไรอะ LPG ว้า ไหนใครติดแก๊สบ้างคะ ไม่ต้องห่วงไม่ระเบิด เห็นไหมกลัวแต่ระเบิดไม่ระเบิดหรอกตูม ไม่ระเบิดไม่ระเบิดโอเค พูดมากมาเยอะแล้วนะคะเปลืองเส้นเสียงเปล่าๆนะคะ เพลงต่อไปนี้อยากจะมอบให้ทุกคนเป็นความหมายที่ดีมากเห็นไหมเปลี่ยนโหมดเร็วมาก อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะนานขนาดไหนในเชื่อว่าบางคนก็อาจจะแบบว่ากลัวลืมกันน่ะนานๆไปแล้วกลัวลืมอ่ะมีคนใหม่มาแทนแล้วกลัวลืมอ่ะ เดี๋ยวคนใหม่ก็จะออกมาแล้วกลัวลืมคนเก่า ฮะ ดูไม่ได้ดู โอเคโอเคโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูได้ดูได้รักเพิ่มได้แต่อย่าปลดคนเก่าทิ้งก็พอ ให้รักเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ โอเคแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย เหมือนเดิม